JK โนขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ เนื้อที่ขนาด เก้าสิบเก้า ตารางวานะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง นสสี่จค่ะ ทำเลสวยสามารถเปิดร้านค้าได้นะคะ อยู่ในชุมชนค่ะทุกท่านมีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ติดถนน สาธารณะภายในชุมชนเลยทีเดียวค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ ถนนพานป่าแดดค่ะทุกท่านอยู่ตรงข้ามกับตลาดเช้าสันทรายค่ะ ด้านข้างติดโรงเรียน ด้านหลังติดทุ่งนานะคะ ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน เป็นบ้านมือสองตามสภาพนะคะ เหมาะแก่การรีโนเวทก่อนค่ะ พิกัดอยู่ที่บ้านสันทราย ตำบลดอยงาม อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์และความสะดวกของท่านด้วยก็ควรแนะนำให้ไปดูแปลงจริงก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ